ว่ายน้ำสบาย
จำแจมไปกันเถอะเดี๋ยวไปนั่งดู YouTube รอกูถึงฝั่งแล้วบอกด้วย ไอ้เหี้ยผู้หญิงกล้าเป็นนนมัดกูนี่อายเลยสัส
อายทำไมก็แค่ผู้หญิงมีกล้าม
เหี้ยมันต่อยกูบัดเดียวตายได้เลยมันเป็นธรรมะได้เลย
<laughs> พี่ไม่มีกล้ามเหรอ
ไม่มีมีมีอยู่นิดหน่อยอะมีแค่พอเบ่งเบ่งให้ตัวเองจับได้แต่ถ้าเบ่งให้สาวเห็นก็คือไม่มีมีแต่ไขมัน
ผมว่าพี่ก็ไม่ได้อ้วนนะ
ใช่ไม่ได้อ้วนแต่ว่ากูไม่ได้ออกกำลังกายด้วย
เฟซพี่นนท์ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นนทการนะ
ไอ้เหี้ยไฟ
เอ้ยนนทนนทวัฒน์นี่ไงเจอแล้ว พี่ไปบูลลี่ไฟเขาทำไม
ไอ้คอนโดมันโตเกินไปกูกูชักไม่อยากเล่นกับมันละ
<laughs> พี่นนท์เขารักปลาขนาดนั้นเลยเหรอ
Higher อะไรวะ
พี่นนท์อะ
ทำไมรักป้า
รักปลาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ มาไม่อาจจะมีเมียเป็นปลาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้มันอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
แลดูเขาชอบปลาจังเลย
ไอ้ใครๆเขาก็ชอบนะปลา
พี่ว่าไปไหนอะ หอคอยเหรอ
เออหอคอยบาเบล
เออ นี่มันพระมหาชนก
อะไรวะพระมหาชนก
ไม่เคยดูเหรอ
ไม่
ว่ายน้ำข้ามทะเล มีปูยักษ์มาช่วยปัญญาอ่อนชิบหาย
ไอ้เหี้ยมึงดอกมึงมึงบอกมึงบอกไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรแล้ววะ
อะไรอะ
ภาษิตไทยไม่ใช่ภาษิตที่อะไรสัตว์ เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ ช่างมันเถอะ
อ่ะ
กูขี้เกียจนึกละ จ๋อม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 
พี่มีของอะไรบ้าง
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย ตอนเนี้ยกูไม่มีทางขึ้นด้วย ไอ้แพงเหรออ๋อไม่มีทางขึ้น
บันไดข้างๆบันไดข้างๆไง
ไหนวะ แย่แล้วแบงค์แบงค์
ว่ายมาอีกทางนึงมันมีบันไดให้ขึ้น
ไม่มี
มีผมยังขึ้นได้เลยเนี่ย
ก็เนี่ยมีบันไดแต่ว่าก่อนที่ขึ้นบันไดมันต้องขึ้นบกก่อนเหี้ย
อ๋อ สู้ๆ ไปหาปืนเอามายิงพี่กายเนี่ย
กูก็ต้องว่าย กูต้องว่ายน้ำเอาเลยแบงค์ไม่เป็นไรยิงกูตายตอนนี้กูยังสามารถไปเกิดใหม่ได้
เอ้ยผมเจอมอต้ามอต้ามอต้า
ยิงกูเลยแบงค์
รู้จักปืนมอต้าไหม
อะไรวะมอต้า
เอ้ยมันยังมีคนอยู่วะแถวเนี้ย
มีเหรอ
ได้เสียงรถเนี่ย
เครื่องบิน
ใช่เหรอ
เออ มั้ง
นี่เสียงรถ
เหรอ
ไม่ขับอยู่เนี่ย
ก็ตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย จุดเริ่มรถไอ้จุดเริ่มเริ่มที่มันขับรถกัน ไอ้แบงค์ทำไมมันช้าจังวะ เพราะไข่เนี่ย
พี่นั่นแหละ
<laughs>
นึกคึกอะไรจะลงตรงนี้
เกมเหี้ยอะไรรถเรือตั้งใหญ่ไม่มีเรือเรือสำรองให้ปัญญาอ่อน ก็สมจริง
อย่าอย่าโทษเกมอื่นขอร้องอย่าโทษเกม
รู้เปล่าไททานิกอะที่มันแพ้ที่มันคนตายก็เพราะมีเรือสำรองไม่พอไง
ก็วันนี้มันไม่มีไงเลยไม่ตาย
<laughs>
<laughs>
ไป ฟาร์มเสร็จเนี่ย ไหนมอต้าวะ
อยู่บ้านอยู่บ้านตรงนู้นอ่ะไอห้องน้ำตรงนั้นอ่ะ
ไอ้กระบอกนี้กูขอเลย ให้ตายเถอะน้องๆอะไรคือมอต้าไปดูดิ
พี่ไก่มีสูตรเขียวป่ะขอหน่อย
เอาเอาในรังเพลิงออกอะเต็มเลย
อะไรนะ
เอาในรังเพลิงออกอะเต็มเลยอ๋อ
รังเพลิงออก
ได้เลยแบงค์กูจัดการให้
รังเพลิงออกคืออะไร
กระสุนมันอยู่ในรังเพลิงหมดเลย
รังเพลิงไหนอ่ะ
รังเพลิงเอฟสองสี่เก้า
โอ้ย
ไปเถอะแบงค์วงมาแล้วมีรถด้วยเนี่ยมาเร็ว
ขอหากระสุนปืนก่อนได้ไหมล่ะ แม่งมีแต่กระสุน เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ย
ไงล่ะบ่นมากไอ้เหี้ยบอกเคลียร์ไม่มีไม่มีกระสุน เอ เค ดอก
เกมมันยาอ่อนชิบหาย
ชอบอ่ะดิ
ฮะ
ชอบอ่ะดิ
เช่าอะไร
ชอบอะไรแบบใหม่เลยดิ
พี่ดูจากที่ผมด่าพี่ก็น่าจะรู้นะ
ไม่เจอแม็กเพิ่มลูกกระสุน mortar เลย
มันก็ยิงได้ทีละนัดอยู่แล้วบอต้าอะ
มันรู้จัก mortar แบบ automatic ไหม
กระสุนเขียวมีหกสิบนัดเฮ้ยพี่แกมีคนยิงกันตายตรงนี้ด้วยเหรอวะ
น่าจะใช่แล้วมั้ง
โอ้สองศพหืม
มันเถื่อนใช่ย่อยเลยนะ แบงค์มาเอากระสุนมาเนี่ยตรงนี้ร้อยนัดเลย
ไม่มี red dot ให้กูเลย สามศพโอ้ยนี่ red dot นั่นแหละ พี่แกเอาปะ
อะไร red dot มีแล้วมีแล้ว
โอเคโอเค
ตอนนี้อยากไปได้แล้ว
ไปไหนอะ
วงมาแล้วลูก
ไหนสุเขียวไหน
ที่ติ๊ก สีส้มอ่ะ
ผมว่าโกดังมันใหญ่มันน่าจะมีมากกว่านั้นนะ เดี๋ยวพี่วิ่งหมดแล้ว
ร้อยร้อยกว่านัดอ่ะ
เจอบาเรลอะแต่ไม่อยากเล่นอะ
ดรอปทิ้ง กูอยากเล่นนะแต่กูขี้เกียจเปลี่ยนปืนแล้วกูเล่นสองสี่เก้ามาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยากเล่นไหนอยากเล่นแต่ไม่อยากคุมปืนขี้เกียจ
ปืนเกมนี้ไม่ก็โดนถูกคุมทุกนัดเลยไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ฮะ
ปืนเกมนี้นี่ไม่ต้องคุมทุกกระบอกเลยไม่ใช่เหรอออกมาเจอนอกรั้ว ยาน้ำแป๊บ
เอ็ม สี่ ผมของแต่งฟูแล้ว
ทำยาน้ำแป๊บ
ไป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 
ยาน้ำก่อน
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะผมอะมีป๋องเดียวเนี่ย
ก็มีอยู่กระป๋องเดียว
แล้วก็มียาแก้ปวด
เอาของใส่รถดิ
ของอะไรอะ
ของที่มันเกิน
ไม่เอาไม่ใส่ เดี๋ยวพี่เอาไป
นี่คือชนเอ้ยเหี้ยน้ำ
พี่ไม่ดูแมปหน่อยอะ
ไม่
พี่ขับบนถนนเถอะคันนี้มันก็ช้าอยู่แล้วขับบนถนนเถอะ
มีรถแรงกว่านี้ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะอย่างน้อยก็เร็วกว่ารถตู้อะ คงอยู่ไกลปะโอ้โคตรไกลเหี้ย
โอ้โห
ไม่มี ไม่มีรถแรงกว่านี้หน่อยหรอวะ
มาไซมาไซมาไซ
รถดอมอ่ะ เยี่ยมมอไซค์ละ นั่นไงใช่ปะ
ไหนอะ รถตู้ เฮ้ย ไอ้โอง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 พี่โอง
ไม่เอาไม่มียา
เฮ้ยมาไซมาไซมาไซ
ผมรถเลี้ยวไม่ติดเลย อุ้ยอีกอย่างเจ็บโดนยิง
ดู
ขึ้นมา ทำยาน้ำมีกระป๋องหมดตัวรถจะยิงโอ่งก่อนนะ
ไม่ต้องเราไปเถอะ
ไอ้เหี้ยตอแหลทั้งคู่เลยสัตว์มีอันเดียว
<laughs>
ตามถนน รถแรงมาก เมื่อเรามีพระเจ้าเราก็ยังไม่ต้องพูดคำว่าทางตรงแล้วก็ทางถนน เพราะทุกทางที่มีถนน มีพื้นดินเราก็สามารถขับได้หมดเลยไปเลยพระเจ้า
ตีลังกาตีลังกา ไม่รอดเอ้ยรอดว่ะ
พี่ระดับพี่ไอ้น้อง
พี่กายพกข้าวหลามมากินนะ
เออพอข้าวหลามหิวเวลาออกศึกมันก็ต้องมีบ้องข้าวหลามเอาไว้กิน เข้าวงต่อไปเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปไปตรงนั้นได้ไหมพี่ที่ผมมา
ได้หมดอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีคนไหม
ไปดูกัน
first aid ไม่มี bandage ไม่มีนะไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมันเป็นการจอดรถด้วย
เดี๋ยวเราจะฟาร์มตรงนี้ก่อนนะ
ในฟาร์มในเมืองกูชอบฟาร์ม ก็รู้อยู่ในเมืองชอบมีคน
ของก็ไม่มี ไม่มีหรอก
<laughs> กี่รอบแล้วครับว่าไม่มีหรอกเนี่ย ไอ้นี่มันลูกพีช กี่รอบแล้วที่ชนต้นไม้
เยอะอยู่นะ
ขับวนก่อน
ไม่น่ามีหรอกว่าถ้ามีก็น่าจะยิงเอาแหละ
แต่เดี๋ยวจะฟาร์มอยู่ในบ้านไง รถมาแอบก่อนเดี๋ยวมีคนรู้ เอ๊ะ
เฮ้ยยังไม่มีใครฟาร์มพี่ยังไม่มีใครฟาร์ม
ใช่ใช่ใช่ แต่พี่วางป้อมรอเลย
วางพ่นทำไม
เข้าใจปะ ฮะ
วางทำไมตรงนี้
เผื่อไว้ได้ใช้ จบข่าวนี้
โกดังนี่แหละกระสุนเขียว โหเจอแต่เก้ามมไอ้เหี้ย
บ้านคราวเดียวก็เนี่ยกระสุนเขียวนี้ก็มีนะเอาดิ
ไม่เก้ามมเป็นร้อยนัดอะ วางกองกองกองกันอยู่เนี่ย
กระสุนเขียวนี้มาเอาดิ
อะไรมากมาก มาร์ค
มาไปแล้ว เองบ้าง เห็นแล้วเกาหัวเลย
อะไร
ยังไม่เพิ่มลูกกระสุนบ้างปะ
เอส เค เอ มีอันเดียว
ขอเป็นคนที่เธอรักเก่าแต่ไม่รักเรา
พี่มันร้องอย่างนี้แล้วพี่
ถูก
อะไรถูก
ชอบก็จดไลค์ใช่ก็กดเลิฟ
อะไรอีกวะ
พอสองบ้างปะ
มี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 บ้านบ้านนี้บ้านนี้ ในโกดังก็มีเดี๋ยวผมมาให้
ได้เลย
โกดังมีอยู่พี่ลองไปดู
โกดัง โกดังไหนวะนี่เหรอ
ที่พี่อยู่น่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอเคไปเก็บยาเพิ่มแบบ ยาหมด ยาหมดน้ำตาโป๊ยเซียวใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาออกไหม วิธีการกดออกนอกบ้านนี่ นี่กระเป๋าสองก็อยู่ตรงนี้นี่หว่าไอ้สัส จะไม่เพิ่มลูกกระสุนบ้างเปล่า
ไม่เจอ โอ้ยปวดหลังที่สุดในโลก
ขึ้นด้านบนดัดไฟยังอ่ะ
ขึ้นแล้ว
มีอะไรบ้างปะ มีคนยิง
เราแค่อยู่ในบ้านเราจะไม่โดนยิง
ไม่แบงค์เราจะเอามอนต้าไปปะทะกับมัน
โอ้พี่เล่นเป็นเหรอ
เล่นเป็น เอามา ถอยไป ถอยไป เอาไม่ได้ หาตัวมันให้เจอถ้าเราเจอจากฝั่งนี้ยิ่งดี
เดี๋ยวเพิ่งจอดนะพี่ผมอ่านแชทอยู่
ไอ้เหี้ยดักสะพานโคตรง่ายเลยสัตว์ด่านเหี้ยอะไรเนี่ย แบงค์ด้านหน้า ไอ้แบงค์มันปาระเบิด ไอ้แบงค์ตรงนี้มีคนตายแบงค์โว้ย หลบหลบหลบ อู้ไอ้เหี้ยระเบิด สวยแบงค์อีกตัวนึงวิ่งซ้าย
สวยพี่
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
มันนอนมันนอนมันเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บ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  อุ้ย
โดนบาเรลอัดหน้าเลยสัตว์หัวแตกเลยดิ อ๋อมันยิงกันตรงนี้นี่เอง ไปเก็บ
ปั๊มยากัน
ได้แหละน้อง
ของ ไม่ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
เอ็ม สองสี่ครับ
โอ้คูณหกว้าว
เฮ้ยลืมปั๊มยา ด้านหลังมีคนยิงมาอีกแล้ว แบงค์น่าจะเป็นรถ
หืม
รถมาแบงค์รถมา มันมันเอารถยิงกันแบงค์
หืม มึงจอดขอแค่มึงจอดหัวมึงแตก
แป๊บนึงแบงค์อย่าเพิ่งยิงครับมาใกล้ๆก่อน
โอเคโอเคยังไม่ยิงยังไม่ยิง
เหี้ยถ้าวางมอนต้าตรงนี้ได้นะกูสัญญากูจะย้อยใส่หัวมึงไอ้สัตว์ แบงค์อย่าเพิ่งอย่าให้มันเห็นดิเห็นไว้ก่อน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เอออันนี้มันไม่รู้ โอ้มันมันเห็นเลยเว้ย มาก่อน
เฮ้ย
มันเห็นเหรอ
ไม่รู้ พี่วิ่งอย่างนั้นมันน่าจะเห็นแล้วแหละ
ให้มันเห็นไปกูจะวางมอนต้าอะไรสัตว์เจอ
ขับรถมานะ
ขับรถมาแล้ว
เดี๋ยวผมขับมา
มึงขับมาทำไม
มาบังตรงนี้ไง
กูยังหาจุดวางไม่ได้เลย เจอแล้ว มันขับรถมาปะ
โอ้คุณแปดว้าว
แบงค์ดูดูให้หน่อย
ดูอะไรอะครับผมดูอะไรอะ
ดูมันไงว่ามันอยู่ไหน ระยะทาง หนึ่งสองสามสามร้อยเมตร
ขับรถมาแล้วขับรถมาแล้ว ไอ้ข้างล่างพี่ข้างล่าง ข้างล่างขึ้นมา
ปล่อยปล่อยปล่อย
สองทางสองทาง ซ้ายขวาเลย
เมื่อกี้แม่งยิงกันเองอีกแล้ว จอดดิวะ
มันขับไล่กันสามคันข้างล่างอ่ะใต้ตีนเราอ่ะ
เออเห็นแล้ว แล้ว แบงค์ mark airdrop ให้หน่อย
airdrop airdrop อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ด้านซ้ายแถวๆด้านซ้ายเนี่ย
เหรอ
เออ
ผมวิ่งดูก่อน
หนึ่งสองสามร้อยเมตร ว่าประมาณสี่
พี่ไก่บนนี้มันไปหมดแล้วนี่
ใช่ใช่มันก็ขับออกไปด้านล่างอ่ะมันน่าจะเห็นเราวิ่งอ่ะ หนึ่งนัดซัดกำแพง ไปเลย
เราจะเอารถหรือจะเอา มอเตอร์ไซค์
แป๊บนึงกูกำลัง ลาดตระเวนอยู่
ผม
หนึ่งนัดซัดกำแพงไปเลย
ผมไม่เห็นมันนะผมไม่เห็นมันนะ
เออไปละ
บอกไปแล้วสรุปไม่หันมายิงผมตายนี่ไม่เอานะ
ไม่หมายถึงว่าครูเนี่ยไปแล้ว
มาให้ละไอ้ดรอป
ไม่ทันละแบงค์
ทำไมอ่ะ
ช้าไปละกูยิงไปหมดละ เธอบอกช้าไป รู้หรือเปล่า ยังไม่ได้เก็บ scope เลยนี่หว่าไปเก็บ scope แป๊บนึงเดี๋ยวมา ศพนู้นมันมี scope อะไรแล้วนะ
หืม
ศพนั้นอะ
ผมมีคูณหกพี่มานี่ไหม
อยากได้คูณสี่อะ
ผมมีผมมีอ่ะเอา
อาริกาโตเงี้ยว ดิฉันเงี้ยวอาริกาโต
ผมไม่มียาน้ำอ่ะ
เอาไปเอาที่พี่เนี่ยมา
เออนี่มีเต็มเลย เจ็ดโจร
พี่ยังไม่ได้เก็บใหญ่ๆเหมือนกันนี่วะ
นี่มีคูณแปดพี่ไอมีคูณแปด
ไม่เอาพี่ว่าวงแค่นี้น่าจะใช้คูณแปดก็ดีนะ
เฮ้ยเราเข็มฉีดยาไปทำไม เอาเฮ้ย first aid เอาหมดเลยเหรอ
เอา เอาไปแบ่งให้กูเก็บมาเฉยๆเอาไปละ ฉันมาทำอะไรที่นี่มียาน้ำยังเนี่ย
มีแล้วมีอย่างละสามอัน
ตรงนี้มี first aid เต็มเลยแบงค์
แป๊บนึง
ห้าอันเนี่ย เอานี่ไปเพิ่มไป
ผมมี first aid เจ็ดอันแล้ว
เออเนี่ยยาน้ำเพิ่มเอาไป
ยาน้ำเต็มแล้วยาน้ำเต็มแล้ว
เอาเก็บ
เอ็มสี่
ทำไมมัน
เอ็ม สี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนัดพอไหมเนี่ย
พอเหลือเฟือแล้วอี
ผมจะยิงโดนหรือเปล่าเถอะจะได้ยิงหรือเปล่า
ตามมาไอ้ไอ้ดอกอีกแล้ววะ เนี่ยอยากได้แบบเห็นมุมแบบนี้แล้วก็ยิงนะมันได้นะเว้ย
อะไรอ่ะ
มอนต้า มันยิงได้เจ็ดร้อยเมตรเลยนะมึง
โคตรไกลเฮ้ยในบ้านนะ
โดนล็อกคอ โอ้โห
เฮ้ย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  ในบ้านข้างหน้าเราก็มี
เออ ไล่ไอ้ดอกไป
เอา airdrop ใหญ่ไปเลยพี่ตรงกลางอะ
นี่ก็ตายไปละ
หลังหินหลังหินนี่มีซ้ายมือเนี่ย ไม่ไม่มีนี่หว่า ตาถั่วอีกอะ
โอ้ยเอียงลื่นเลยโคลน
เชี่ย airdrop ใหญ่
อีกก็ศูนย์วะ
โอ้โหไปหมดเลยเกาะสามหมวกสาม
อีกก็ศูนย์ดิแบงค์โคตรดีเลยนะ
ไม่เอาไม่เป็น
เป็นเอง
ไอ้คูณสิบห้าไอ้เหี้ย
ของดี
นี่ผมอยากรู้มันเป็นยังไงผมลองนะผมลองนะ
โซูมโคตรจนโคตรตูดอะกูบอกให้ เออ
โอ้โห
ดูเห็นจะรู้ตูดไอ้ตรงนี้ไอ้ปืนปืนปืนลอยนัดใหญ่อะลอยนัด M เอ็ม จี สาม
ไม่เอาไม่เอา
โคตรนิ่งเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาปืน
คูคูสิบห้าอีกอันนึง
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่คือ Airdrop Family สินะไอ้สัตว์
คูณแปดก็พอละ
คูณสิบห้าแล้วกูไม่สนไอ้คูณสิบห้าอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยพี่การรถมารถมารถมา
แบงรถมา
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บสวย
ดาวสองดาวสองอ้าวทำไมมันดาวอ่ะมึงเล่นกด two man squad เหรอเนี่ย
ไม่รู้ ชุบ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 
ตัวเองอ่ะแม่มึงวิ่งมาตรงนี้
ตรงนี้ชุบได้ตรงนี้
แบงค์กูมีอะไรจะให้เว้ย
อะไร พี่กาย
ไอ้เหี้ยแม่งใช้ไปแล้ว
วงบีบด้วยชิดวงอย่างแรง
เอาอีกดิ ไม่แบงค์วงวิ่งช้าอยู่แบงค์ช้าอยู่แบงค์รีบปั๊มเลย แบงค์รีบปั๊ม ไม่เอาพระเจ้าไปวะ
ที่สอง หนึ่ง
ขึ้นมา
ไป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 
ออกขวานะออกขวา
เชี่ยแล้วเนี่ยไม่ยิงเข้าหัวผมอ่ะผมอุตส่าห์ยิงมันเจ็บแล้วนะ เกาะก็จะแตกหัวก็จะแตก
ส่วนกูไม่เป็นที่อะไรเลย เฮ้ยวงอยู่ตรงนี้
แม่ง แม่งหันมาลุมยิงผมก่อนเลยอ่ะ
เล่นหลังห้องน้ำนี่นะ
เราเล่นได้ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย
นอกวงนอกวงไม่ใช่นอกวง
มันนอกวงอ่ะ
ไปหาที่นอนเนียนกันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แบงค์ขับแบงค์ขับแบงค์ขับ
เฮ้ย เอาผมขับเหรอ
เออกูยิงมันได้ไป
แต่ขวามีคนนะพี่เราจะไปจริงเหรอ
ขวาไปเลย
ครับ
น้ำมัน อยู่นี่แหละอยู่นี่หยุดหยุดหยุดไอ้เหี้ย กูมาซูมยันรูตูดมึงแล้วพวกโง่ จะยิงไกลขนาดไหนกันเชียว
แค่ยาน้ำเนี่ยมันจะกินอะไรนานนักหนาวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันมีคนยิงอยู่แถวนี้นี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ชุดกูไม่เห็นเนียนกับใครเลยเฮ้ยเก็บเสียงด้านในบ้าน เอ ดับเบิลยู ด้วย
ไม่ยิงอัดตัวผมทีเดียวผมร่วงเลยนะเนี่ย
บนตึกบนตึก เออบนเขาให้เสียงรถปะ ใช่ไม่ใช่กูคิดไปเองมาเล่นเนินด้านล่างนี่มาเล่นเนินด้านล่างเล่นได้
ผมกวนในบ้านหลังเราอะพี่
มีอยู่แล้วในเมืองอ่ะ
เอ้ยพี่กายข้างหน้าตรงนู้นสองคนวิ่ง
มาเลยอ๋อเห็นแล้วชุดพราง
เอาเลยปะเอาเลยปะ
เอาตัวชุดพรางนะ
ซื้อฟังทั้งคู่พี่
เออ ไอ้เหี้ยตัวแรกมันเล็งเราแล้ว
โดนหัว ไม่ร่วงแต่เจ็บมาก
มันมี ดับเบิลยู เก็บเสียงอยู่
มันวิ่งไปทางซ้ายตัวหนึ่ง
มุมมันได้เปรียบมุมมันได้เปรียบ แบงค์ถ้าเราเล่นตรงนี้แล้วเราฆ่าไม่ได้สักฝั่งหนึ่งเราตายหมดเลยนะเราตายคู่เลยนะกูพูดจริง
งั้นเราแอบในดงย่างนี่แหละ ผมแอบละ
ได้ได้กูไปแอบด้วย แอบแล้ว
ไม่ขับรถมาเหยียบลิทาเลยนะ
ขอซ่าวะ
เชี่ยเกาะผมเหลือยี่สิบเอ็ดหมวกเหลือยี่สิบสาม ยี่สิบแปด
กู ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
แลกกันไหม
ไม่
<laughs>
แบงค์เนี่ยออกไปที่เดียวประเทศ เห็นไหม
เลือดโคตรปอดอ่ะ
ไอ้แบงค์บนเขาแบงค์บนเขายิงดี
หึ
เห็นปะหนึ่งสองสามเอ็กช็อต
ผมไม่เห็น
วิ่งไปแล้ว แบงค์กด two man squad ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ก็กูเห็นกูยิงสองตัวเหี้ยนั่นมันดาว
มันจะเป็นทูแมนได้ยังไงวะผมก็กด
ดาวดาวก็เหี้ยอะไรตัด
ผมไม่เห็นอยู่ไหน
ปังดาวอยู่นี่อยู่นี่ที่ต้นไม้เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ใช่ผมไม่มีระเบิดไม่มีอะไรเลยนะมีแต่ปืนกับลูกกระสุนแล้วก็ยา
ไอ้เหี้ยทำไมเราเล่นแบบปอดแหกกันที่บ้านเลย
เราไม่มีที่ไปพี่
<laughs> มันไม่ได้ปอดแหกเลยเขาเรียกว่าจุดซุ่มยิงใช่ไหม
ไอชุดกิริสูตรอะมันมันต้องวิ่งเข้าวงมาหาเราพี่
ใช่ใช่ใช่ เราต้องหยุดยิงก่อนตอนเนี้ยเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
ใช
มันมี่กอซ่า เอ ดับเบิลยู นี่ถ้าเรามี ghillie suit นี่คือเนียนมากเลยนะเว้ย
เราจะหายตัว
เออเราจะหายตัว หายตัว
มือสั่น
มือเหี้ยฮาเกินนะ
<laughs>
ไอ้ด้านหลังก็ต้องวิ่งมาทางเรา
ทำไมเราเล่นปอดจังวะ
แบงค์ว่าเรานอน เออเรานอนกูนอนแล้ว
ผมถอดเสื้อผ้าก่อนสีแม่งฉูดฉาดมาก
กูถอดด้วย ออกไปดิไอ้สัตว์ เอกค่ะไอ้เหี้ย ไอ้แบงค์
ฮะ
ว่ามันไม่ได้แตกต่างเลยเว้ย
ฮะ
มันไม่ได้แตกต่างเนี่ย skin ปืนเนี่ยสัตว์
ผมไม่มี skin ผมรอด
ไม่เป็นไรมันโง่ ไม่ยิงกันแล้ว
แต่ชุดพี่สีเป็นสีม่วงเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอดับ
ด้านหลังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ซ้าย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 
นอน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  ปล่อยมันไป
เอ้ยรถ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 
เด็กรถ
ไม่ขับมาเหยียบเราฮาจริงนะพี่
จอดแล้ว ไอ้ด้านหลังมันก็ต้องวิ่งอ่ะ ไอ้ด้านหลังมันอยู่ในวงได้นี่หว่าตรงนั้นอ่ะดูเลยดิ
ถ้าใครมันทักเหี้ยตอนนี้วะ อ๋อแฟนเราเอง
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ในวงมันอยู่ในวง มันอยู่หน้าเราเลย
ใช่เหรอ
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อยู่ไหน
อยู่หลังต้นไม้ข้างหน้าเราอ่ะ เราต้องวิ่งเข้าไปหามันอ่ะ
ไอ้ทางทางที่มีหินนะนะ
พี่เห็นปะเห็นปะวิ่งอยู่เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่แต่เก็บเสียงไอ้เก็บเสียงนี่อยู่ใกล้ๆเรา
เก็บสิ่งที่ทางขวาเราเอง
เฮ้ยเหลือมันตัวเดียวเหลือมันตัวเดียวแล้วก็ที่หินตัวหนึ่งแล้วก็เราสอง
มันอยู่หลังหินนะพี่เห็นปะ
เออเห็นดิ
เอาไหมอ่ะพี่อัดตัวคนละนัดมันร่วงกันนะเอาปะ
ไหนวะ
เอ้ย มันมีอีกดิ
โอ้ใช่มันเหลือหนึ่ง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 สอง ที่มันปากันเองอยู่แบงค์แบงค์เราอยู่นี่
เอ้ย
แอบเรียนต่อ
ยิงได้โคตรปอดอ่ะ
เฮ้ยเลยเลย ghillie suit ghillie suit ถ้าเราเก็บ ghillie suit ได้เราจะฆ่าเยี่ยนั้นได้เว้ยไป ghillie suit ตายซะมึงอะไรฆ่าไอ้ควาย แบงค์แบงค์ได้เวลาฆ่าคนนึงแล้ว หายตัว หายหายตัวเฮียระเบิดเก็ต
รถจะระเบิดแล้วนะรถจะระเบิดนะ
แบงค์แบงค์หินแบงค์หินนี่
หินไหนหินไหน
ตายแล้วมึง
ชุดชุดชุดขโมยชุดกูนอน
แบงค์หน้ากู ฮือแชมป์
เฮ้ยชนะเอ้า
ฮือแชมป์ ฮือเรื่องเงี้ย
ผมยิงไปเท่าไหร่วะเนี่ย
ยิงไปฮะไอ้เหี้ยทำตัวตัวตัว
ไม่โคตรปอดอ่ะ
ไอ้แบงค์มึงมึงดูที่ตัวมึงวะตัวมึงเหมือนลูกเงาะมากเลยตอน
ผมค่าหนึ่ง
กูฆ่าอย่างนั้น damage กูก็มี